สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกันเช่นเคยนะครับกับโตโน่รถบ้านพระรามสองนะครับผม วันนี้ก็มานำเสนอนะครับเป็นรถซูซูกินะครับสวิฟต์นะครับ อ่าตัวนี้ก็เป็นรถเครื่อง หนึ่งจุดห้า นะครับอือหือเกียร์ออโต้มา ราคาที่ขายนะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ใช้เงินออกรถเพียงแค่ สามพัน บาทนะครับอ่ามาดูสีรอบคันกัน มา ตัวนี้ก็เป็น แฮชแบ็กห้าประตูนะครับมีล้อแม็กหล่อๆให้อีกหนึ่งชุดนะครับเป็น ขอบสิบเจ็ดแหมสวยงามลงตัวมากเลยครับ มี part แต่งรอบคันนะครับ โอ้สปอยเลอร์ท้ายนะครับแหมมีปีกให้ด้วยนะครับอือหือท่อคู่ อ่ะเดี๋ยวไปดูภายในกันหน่อยนะครับ ภายในโอ้สวยงามนะครับล้อยางอะไหล่อยู่ครบนะครับ ล้อยางอะไหล่อยู่ครบนะครับภายในสวยนะครับผม
ปิดประตู
อ่าเข้ามาชมนะครับตัวนี้เป็น เบาะกำมะหยี่นะครับ อืม ชมภายในนะครับโอ้โหสภาพเบาะเนี้ยผมว่าเหมือนป้ายแดงเลยนะครับ สวยจริงๆนะครับตัวนี้ก็เป็นเกียร์ออโต้นะออกรถเป็นแค่ สามพัน บาทนะครับตัวนี้ค่างวดถูกมากเลย ค่างวดก็อยู่เพียงแค่ สี่พัน กับอีกหกสิบแปด บาทนะครับผม อ่าพาไปดูภายในกันเนี่ยผมก็นั่งขับโชว์นะครับตัวนี้ก็เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันด้วยนะครับ โอ้โหปุ่มสตาร์ทแอร์ออโต้ เกียร์ออโต้เบาะสวยมากอือหือเหมือนป้ายแดงครับภายในกว้างมากผมคนตัวใหญ่นะครับหนักเก้าสิบกว่านะครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับยังนั่งสบายเลยครับ เห็นข้างนอกเล็กๆเนี่ยภายในไม่เล็กนะ ให้หาใช้อยู่เนี่ยผมบอกเลยไม่ผิดหวังนะครับกับงวดที่ สี่พันหกสิบแปด บาทเท่านั้นนะครับ มันกว้างมากนะครับเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องกันต่อหน่อยนะ เอามา ล้อแม็กอีกหนึ่งชุดสวยงามครับ สีรอบคันก็ตีไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เปิดฝากระโปรงดูหน่อยห้องเครื่องครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า นะครับโอ้มี เอ บี เอส ด้วยนะครับผมตัวนี้ก็ซูซูกินะครับไม่ต้องห่วงครับเรื่องความทนของเครื่องเขานะครับ การันตีเครื่องเกียร์ให้อีก หนึ่งหมื่น กิโลนะครับ ย้ำนะออกรถ สามพัน งวด สี่พันหกสิบแปด บาทราคาถูกเลย งวดเหมือนมอเตอร์ไซค์เลยนะครับ ใครหาอยู่นี่ไม่ผิดหวังเลยอ่าสวัสดีครับ